สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับตงตงออนทัวร์วันนี้ตงตงออนทัวร์จะพาท่านผู้ชมทุกคนไป กลอเซโล จังหวัดแม่ฮ่องสอน จุดหมายปลายทางของใครหลาย ๆ คน การเดินทางจะโหดมันฮาขนาดไหน เราไปรับชมกันเลยครับ
วันนี้นะครับเรามีแผนที่จะไปนอนที่ หมอกกลางดอยแคมปิ้งนะครับ มาแล้วครับ ภาพนี้ของจริง บ้านลำพวน เฮ้ย แอดไม่ได้ใส่ เลยนะครับ สุดยอดอ่ะ ไปครับไปเลยไปเลย โอ้ด้านหน้าเราสวยมากเลยครับ ครับ ของดีมีเซเว่นของไทยครับ แอบตรงนี้แป๊บนึงโอ้โห เดี๋ยวเส้นทางที่จะไปแบบนี้ยาวๆ ยังมาถึงครึ่งทางด้วย จะขึ้น18หรือ22จะขึ้น18หรือ22มีเส้น18กับเส้น22ปันอันขึ้น18ลง22ไปต่อเลย ทุกคนดูฟูนะ โอ้โห <laughs> ยาวๆครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ทางแยกบ้าน ต้นห้องว่าบ้านกอเซโลเนาะ อันนี้ทางขึ้น18กิโลถ้าตรงไปทางนี้ไป22กิโล สภาพตอนนี้แต่ละคนครับ สุดยอด เดี๋ยวเราจะขึ้นทาง18เนาะแล้วก็ลงไปที่หมอกกลางดอยแคมปิ้งกันครับไปครับ เราขึ้นทาง18ครับผม ตอนนี้ขึ้นทางชันขึ้นมาก่อน มาถือว่าจานอะไรนะครับ มาได้สบาย ไปครับ ดูเส้นทางข้างหน้าครับ โอ้โห เราจะขับข้างเดียวได้ก็ครับ ไปครับ โอ้โห โอ้ย โอ้ย
ใช่อยู่ใช่ สุด
กลัวเนี่ย โอ้โห เกือบโกน โอ้โห สุดยอดครับ ปูน สุดยอด ค่อยๆ โอ้ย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  ยังไปได้ไปได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว โอ้ย ตอนนี้เราขึ้นมาถึงบ้านบุญเลอแล้วนะครับ มิตร ผาม่อนเดียวดาย บ้านบุญเลอครับ ตอนนี้ไปอีก นิดหน่อย เพราะหมอกกลางดอยแคมปิ้งไปทางนี้ไป
เข้าสู่ทะเลหมอกสองแผ่นดินบ้านบุญเลอ
ถึงแล้วครับหมอกกลางดอยแคมปิ้ง ไปจ่ายมาคนละ120 บาทเนาะรวมกับ Wi-Fi เป็น160 บาท อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆครับ เป็นครั้งแรก ครับตอนนี้เรากางเต็นท์นะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสักกำเราจะตั้งไฟนะครับ ตอนเช้ามาเราจะเดินไปที่ จุด A เนาะแล้วค่อยไปที่จุด C แล้วค่อยมาถ่ายที่จุด B ที่ของเรานี่ครับ ตอนนี้ อยู่บริเวณโซน A ครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบๆ นี่ ด้านข้างทางลุ่มนะครับ จะเป็น แม่น้ำสารวินกับแม่น้ำจบขาเนาะเปิ้นฮ้องว่า สบเมยบ้านสบเมยนะครับ ข้างล่างนี้บริเวณด้านล่างนี้นะครับเนาะ ก็จะเป็นโซน C ของหมอกกลางดอยหรือ หมอกริมทางครับผม คาเฟ่ด้านบนนะครับ มีกับข้าวด้วยนะครับ นี่กะเพรา60ข้าวผัด50ข้าวไข่เจียว45อิ่มท้องครับได้เยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะมาชิมกาแฟเนาะ นี่จะเป็นผลิตภัณฑ์เสื้อทอกะเหรี่ยงนะครับ เป็นของโอท็อปทาง บนดอยครับผม ตอนนี้เราขึ้นมาถึงบนดอยนะครับ เจอเจ้าของม่อนครับ เจ้าของเพจ ม่อนครับตามติดชีวิตหมออนามัยครับ ติดต่อสอบถามได้ครับทริปเบาๆครับ4,000นะครับ ติดต่อได้ เดี๋ยวขึ้นที่เพจนี้เลยนะครับ <laughs> ถ้าขึ้นมาแล้วนะครับ บัถ้าเตรียมมาอย่างมาครับ ข้างบนมีปลาเลอะนะครับ มีทั้งเครื่องดื่มเนาะ โฟกัสไปก่อน <laughs> นี่มีขนมนะครับ น้ำแข็งมีบริการครับ ถ่านถุง20 บาทครับผมหมูกระทะนี้ชุดละ 500โอเค มาแต่ตัว พร้อมกับ รับทัวร์ทริปได้ครับ ไปครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูที่ถ่ายรูป จุดไฮไลท์ของเรา ขึ้นยากหน่อย แต่ขึ้นได้แน่นอน วันนี้เราจะมารีวิวว่าทริปลวกๆของเราเนี่ยเราเอาอย่างมาพ่อง นะครับ อันนี้เก็บกล้องกัน วันนี้นะครับ เราจะกิน หมูจุ่ม หมูจุ่มที่เป็นหมูจุ่มจริงๆ เนาะที่มามีผักเนาะ ส่วนผักเดี๋ยวเราซอกเอาตามนี้ครับ <laughs> เนาะ อุปกรณ์ที่เอามาครับนี่ กระทะเนาะ แต่ย่างจีนครับ ไฟใช้ในการตอนกลางคืนเอาแล้วก็มี ไฟระยางอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ ของเขาก็มีประมาณนี้ แล้วก็เนื้อหมูเนาะ นี่ เนื้อหมู อ๋อ อ๋อรูปนี้เลยกะครับผมอยู่พี่ โอ้นี่เต็นไข่ เดี๋ยวก็นะ อ๋อ เอาครับวันนี้เรามากินชาบู กับจีนย่างครับนี่ อันนี้เปิดหัวด้วยน้ำชา นะครับ ตอนนี้ เวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับ เดี๋ยวสักกำเราจะเข้าเต็นท์กันแล้วเนาะ วันนี้ก็พอเหมาะพอหอม อันนี้ก็ นอนไปแล้วหนึ่งคน อากาศก็เย็นครับถ้าใครมาครับ เอาเสื้อกันยาวมาด้วยนะครับเนาะมันจะเป็นหวัดกันครับแล้วก็เตรียมยากันมาด้วยเนาะเผื่อป้องกัน ใครเป็นหวัดใครบ่สบายนะครับเนาะก็ตอนเช้านี่สามารถไปซื้อที่จุดที่เราไปซื้อน้ำตะกี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้พรุ่งนี้เช้าเรามาดู หมอกกันครับ สวัสดีครับ
ที่ตอนเช้าครับผม ตอนนี้เวลา 6:30 น.หมอกมาแล้วครับทะเลหมอกสองแผ่นดิน
จะไปที่จุดเจ ไปดูหมอกที่จุดเจกันครับค่อยม มาที่จุด D กันนะครับ อันนี้สอบถามกันครับ คุ้มกับการที่ทริปปุ๊บปั๊บก่อครับ ที่จวน 3 ทุ่ม 4 ทุ่มก่อครับ
คุ้มครับผม
โอเค เดี๋ยวทริปหน้านี้ไปที่ไหนดีครับ
นั่น
<laughs> อันนี้เป็นบรรยากาศโซน C ครับผม หมอกเต็มๆ สนใจมาได้นะครับ โซน C ก็สวยนะครับ ตามมา โซน B ก็สวยครับ เดี๋ยวเราไปดูที่โซน B กันครับ งามขนาดเลยครับ เช้าวันใหม่ครับ ตอนนี้เวลา 7 นาฬิกา 51 นาที กับอุณหภูมิ 17 องศาครับ ตอนนี้ที่หมอกกลางดอยแคมปิ้ง หมอกปุยๆ แบบนี้เลยนะครับ สนใจมาได้เลยนะครับ ถ้ามาไกลนะครับ จองที่พักก่อนได้เนาะ ถ้าเกิดว่ามาค่ำเนาะ ไปที่เพจนี้เนาะ หมอกกลางดอยแคมปิ้ง แล้วก็ถ้าเกิดว่ายังบ่มีคนมา เปิ้นฮ้องหยัง รับทัวร์เนาะ แนะนำเพจตามติดหมอชีวิตอนามัยนะครับเนาะ หรือโดรนพาเที่ยวนะครับ อันนี้ทริปละ 4,000 บาทเนาะ มีอุปกรณ์ให้เนาะ มีเต็นท์ มีโต๊ะแคมปิ้ง มีไฟให้นะครับเนาะ มาให้คุ้มกับบรรยากาศ คุ้มจริงๆ ครับ สวยมากเลยครับ ลาแล้วหมอกกลางดอยแคมปิ้ง บ๊ายบาย นะครับ ตอนนี้เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วนะครับ พร้อมครับ วันนี้เราจะลงเส้น 22 ครับ ไปดูเส้นทางกันก่อนครับ ไปครับ แต่ว่าเรามาทางนี้เนาะ แต่ว่ามาทางนี้ โอเคเราจะเดินทางกลับทางนี้ เส้น2ไปครับ เส้นที่2เราออกมาประมาณ 8:30 ครับ เส้นทางก็ พอๆกับ18นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปดูกันยาวๆว่าเป็นยังไงครับ ทางลงชันจริงๆครับโอ้ย เอาละครับ ถ้าเคยมาเส้น22ทางบ้านแม่ขะตวนนะครับ แนะนำไปขึ้นเส้น18ดีกว่าเนาะ ทางนี้นะครับบ้านเป็นบางหินแล้วก็เป็นโมงเยอะมากเนาะ ทรมานนะครับ ตอนนี้ น่าจะครึ่งทางแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวสักกำไปกันต่อครับอยากชัน ตอนนี้เราผ่านบ้านเพิ่มออกนะครับ เร่ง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  ไป เออไป <laughs> ทางนี้สุดยอดเลยครับ โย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  โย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  โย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  โย ครับ ออกจาก เส้นทาง ที่มันพอดีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น เขตโรงเรียนดอยงามเนาะอยู่ดอยงามครับ ครับสำหรับคลิปนี้ การเดินทางเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครอยากมาก็เชิญมาได้เลยนะครับแต่แนะนำเส้นทางนะครับ อยากถ้าใครเอารถเครื่องมานะครับ อยากวิบากนะครับเส้นทาง18สนุกกว่านะครับ เรียนเชิญครับ สำหรับวันนี้นะครับก็บ่มีอย่างมากแล้วครับก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ